คิมุสจิมูซัน คางูระแดน เอ๊ะทำไมมันกระตุกแล้วเนี่ย สงสัยเป็นเพราะไฟล์เพลงกับรูปอนิเมะที่โหลดมา ไฟล์ใหญ่ทำให้เครื่องเต็มแน่ๆ แบบนี้ต้องย้ายไปเก็บไว้ที่ TeraBox แอปพลิเคชันจากญี่ปุ่นที่ให้พื้นที่ฝากข้อมูลไว้เยอะมากๆ แถมยังสามารถแชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนๆมาดูด้วยกันได้ด้วย เพราะแอปนี้มีพื้นที่ให้เก็บข้อมูลบนคลาวด์ฟรีถาวรถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกโคตรเยอะ ระบบการป้องกันความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ก็ดี แถมไม่มีโฆษณามารบกวน ใช้ได้อย่างราบรื่น และความเร็วในการอัปโหลด ดูสิครับ โคตรเร็ว แอปฝากไฟล์ดีๆอย่างนี้ต้องไม่พลาดแล้วครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปได้ที่ App Store หรือ Play Store ผมได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดฟรีไว้ที่ข้างล่าง description หรือในคอมเมนต์ใต้คลิปแล้ว อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะ คลิกเลย เอาล่ะ เครื่องลื่นแล้ว เฮ้ย นี่มันคังงูระแดน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทันจิโร่เก่งตั้งแต่แรก เลิกก้มหัวแล้วไปทำอุปกรณ์ได้แล้วไอ้จันเงาเอ้ย อุปกรณ์งั้นเหรอ เฮ้ย ปราณตะวัน อะไรนะ โทมิโอกากิยูเสียชีวิตโดยที่ทั้งๆยังไม่มีเพื่อน เจ้าจะต้องตัดหินนี่ให้ได้ภายในหนึ่งปี แล้วเจ้าจะผ่านการทดสอบ ฮะ อะไรนะครับ หนึ่งปีเลยเหรอ ไม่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  ก้อนเล็กแค่นี้เองนะ เฮ้ย เออปลาตะวัน เอ๊ะ ง่ายชิบหาย เฮ้ย เฮ้ยกลิ่นอย่างนี้ โอ้โห ชัดเลย นี่มันกลิ่นของคนฆ่าแม่กู น้องกูและพี่กู เฮ้ย แกตรงนั้นนะ โอ้ มึงเป็นใครวะ ฮะเป็นใคร เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
อปราณตะวัน นี่นะ ตายหาไปซะ อวสานดาบพิฆาตอสูร เอ๊ะในนี้มีดอกไม้อย่างว่าด้วยล่ะครับ
ไหนอย่างนั้นเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูใกล้ๆสิครับ เนี่ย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 
อืม ไหน
ล้อเล่นน่ะอะ
อ๋อ
แก๊กดาบพิฆาตอสูร หนีไปเนซึโกะวิ่งไปเลย อย่ากลับมานะไปไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ นี่อะ ฉันไม่ผิดนะ
どの町の人間？先ほどの衝突は。
เอ๋เหมือนวิ่งผ่านคนตายเลย
จงทำลายทุกสิ่งและเชื่อมโยงทุกอย่าง เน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 ซึโกะ
มีแค่คุณเท่านั้นแหละที่เข้าใจนะ <laughs> หุ่นล่ำๆแบบนี้ชอบมากเลยครับได้โปรดเถอะนะครับแต่งงานกับผมเถอะนะ
อะอะไรวะนั่นน่ะ บ้าไปแล้วงั้นเหรอ ทำอะไรอยู่นะทำไมถึงใจเกเรแบบนี้
นายจะไม่เข้าใจอะไรกันนะถึงความใจเกเรนะนายรู้ไหมว่าพี่โตเขามุมิต้องไม่ขี้เกียจขนาดไหนนะ สีหน้าแบบนั้นคืออะไร
เนซึโกะมาดูนี่สิ
อะไรเหรอพี่ชาย
ในนี้มีขนมที่น้องชอบอยู่ด้วยล่ะ
ไหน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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
ล้อเล่นน่ะ
ฮะ
หลังจากนั้น เนซึโกะก็พยายามกินผมหลังจากเป็นอสูรทันที
มุงแง
ถ้าพวกทันจิโร่เป็นผู้ใช้ Stand คามาโดะทันจิโร่ Stand ก็คือสตาร์วารีเป็น Stand ที่สามารถใช้ได้ทุกท่าเพราะมีปานต้นกำเนิด อาชิบิระอิโนสุเกะ Stand ก็คือหัวหมูเพราะข้านี่แหละคือหมูป่า คามาโดเนซึโกะ Stand ก็คือตัวเธอเองนี่แหละในตอนที่เธอใช้พลังอสูรเต็มตัว อากาซึมะเซนิสึ Stand ก็คือตัวมันเองนี่แหละถ้าได้กำลังใจจากเนซึโกะแล้วก็อะไรก็ทำได้
เนสโกจัง
เอาล่ะไปล่ามุซันกัน มุส ไปกันเลย วันว่างๆกับมุยชิโร่
เย้เอาละนะทุกคนเอ๊ะ ฮะ อะน่ารัก <laughs> งา เหงา เหงา ฮ่าฮ่าถ่ายอีกถ่ายอีกถ่ายอีก
เหรอ
ไม่ ว้า อ่ะตายดีกว่า
ไม่เป็นไรนะครับผมก็ทำด้วย
ไม่
ลิงก์ต้นฉบับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยตาต้าเอง หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ
行こうよ、毎日笑顔で歩こう。行こうよ、どこでも楽しくやろう。いつもいつでも元気をあげる、ハグしてあげるよ、僕らはベアベアーズ。行こうよ。